อะไรของเขางงมากเลยเขามาปาดหน้าแท้ๆไม่ต้องเปิดไปค่ะลุง
เชิญตัวแทน หลังจากที่ได้
ทำไมเขาทำแบบนั้นน่ะ โคตรบ้าบอเขาเออให้มันเจ็บเลยค่ะลุง
จะหัวร้อนไปไหน แค่ได้ยินเสียงแตรถึงขั้นจอดรถลงมาหาเรื่อง เรื่องราวจะเป็นอย่างไรไปติดตามกันได้ในคลิปนี้ค่ะ
อะไรของเขางงมากเลยเขามาปาดหน้าแท้ๆไม่ต้องเปิดไปค่ะลุง
แสมสารจังหวัดชลบุรี เชิญตัวแทน หลังจากที่ได้ไปแสมสารชลบุรี
มันบ้ามากเลยอ่ะ
ซึ่งเป็นพื้นที่อีสเทิร์นซีบอร์ด
ไปดูกล้องได้เลยอยู่ดีๆขับ
ชุมชนที่แสมสาร
เบี่ยงซ้ายมา
ข้อพิพาทเรื่องที่ดินทำกิน
ไฟเลี้ยวก็ไม่เปิด
กองทัพเรือ
บ้าหรือเปล่าโคตรบ้าเลย
เรือก็ไม่จ่ายไฟฟ้าให้ฉัน ตนก็ได้ขอร้องว่า เรื่องข้อผิดพลาดข้อพิพาทก็เป็นส่วนของข้อพิพาท
โอ้ย เบี่ยงซ้ายชัดๆ
แต่อย่างน้อยก็ไปหาลู่ทางจะจ่ายไฟให้เขาได้ เพื่อให้เขาได้ทำมาหากินได้
ทำไมเขาทำแบบนั้นน่ะ เขาทำไมเขาทำแบบนั้นน่ะโคตรบ้าบอเขาเออให้มันเจ็บเลยค่ะลุงไปเถอะ ปล่อยมันค่ะ โคตรบ้าเลย ทุเรศมาก เดี๋ยวไม่ต้องขึ้นสะพานนะคะ
ผู้ใช้ ติ๊กต็อก รายหนึ่ง เผยคลิปเหตุการณ์บนท้องถนน โดยเธอนั้นเป็นผู้โดยสารบนรถแท็กซี่ พร้อมกับระบุแคปชั่นว่า อยากดูกล้องวงจรปิดชัดๆมากว่าใครเป็นคนผิด ขับมอไซค์อยู่เลนขวาสุด แต่ออกซ้ายจะตัดหน้ารถ ลุงแท็กซี่ก็บีบแตรเพราะตกใจมอไซค์ กระจกมองข้างหลังก็ไม่มี ไฟเลี้ยวก็ไม่เปิด ทำไมตอนซื้อรถไม่ขอเขามาด้วยล่ะคะโดยในคลิปดังกล่าว มีชายสองคนเอารถจักรยานยนต์จอดขวางรถแท็กซี่ ก่อนที่ทั้งสองคนจะลงมาโวยวายใส่ลุงโชเฟอร์ด้วยอารมณ์ที่เดือด โดยคนถ่ายคลิปก็ได้พูดไปว่าเป็นอะไรของเขา เขามาปาดหน้าแท้ๆ ไม่ต้องเปิดไปค่ะลุงไปดูกล้องได้เลย อยู่ดีๆก็ขับเบี่ยงซ้ายมา ไฟเลี้ยวก็ไม่เปิด ตอนแรกนึกว่าเรื่องจะจบลงเพียงเท่านี้ แต่ผู้ใช้ ติ๊กต็อก ก็ได้เผยอีกคลิปหนึ่งในเหตุการณ์ต่อมา ที่ทั้งสองขี่รถมาจอดฝั่งคนขับ ก่อนที่คนซ้อนท้ายจะลงมา แล้วพยายามจะกระชากเพื่อเปิดประตูฝั่งคนขับให้ได้ แต่ยังดีที่โชเฟอร์ล็อกประตูรถไว้ เมื่อเปิดไม่ได้เจ้าตัวก็ได้ชกไปที่กระจกอย่างแรง โดยคนถ่ายคลิปก็บอกว่าทำไมเขาทำแบบนั้น ปล่อยให้มันเจ็บมือไปลุง และบอกให้ลุงขับรถออกไป ด้านชาวเน็ตก็วิจารณ์ถึงการกระทำอันสุดหัวร้อนของชายสองคนนี้ อาทิ ถ้าหากคนในรถเป็นผู้ชายนักกล้ามตัวใหญ่ๆ อยากรู้ว่าจะกล้าไปหาเรื่องเขาไหม แต่ก็มีชาวเน็ตที่เข้ามาถามเหตุการณ์ว่าก่อนหน้านี้มันเป็นยังไง ด้านเจ้าของคลิปได้เข้าไปตอบกลับ โดยย้ำว่าคู่กรณีขับมอไซค์อยู่เลนขวาสุด แต่ออกซ้ายจะตัดหน้ารถ ลุงแท็กซี่ก็บีบแตรเพราะตกใจ แถมมอไซค์กระจกมองข้างหลังก็ไม่มี ไฟเลี้ยวก็ไม่เปิดค่ะ ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า สิบเก้า ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิงข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น เฟซบุ๊ก อินสตาแกรม ทวิตเตอร์ ยูทูบ และ ติ๊กต๊อก และตอนนี้แฟนเพจ เฟซบุ๊ก สามารถส่งดาวเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ